สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ทุกคนกันในรายการ Vlog Back ค่ะ วันนี้ขี่รถอยู่ค่ะ อย่าเพิ่งพูดค่ะ ค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะ วันนี้ให้ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไป น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงเฮ้ยถูกแล้วทุกคนดูบรรยากาศเอาหัวมึงหนีดิ เอ๊ ก็บรรยากาศท้องทุ่งนาแบบทุ่งนาบ้านๆของเรา ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมแถวบ้านนะ มันคือทุ่งนา ซึ่งน้ำก็ท่วมทุ่งผักบุ้งก็เลยโหลงเหลงนะทุกคนมันเป็นปกติของสุภาษิตคำพังเพยไทยน้ำก็จะท่วมบ่อยเลยนะเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกหนักพายุเข้านะทุกคนดูข้างหลังเราดิดู ฝั่งนั้นก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินน่ะ
ตอนนี้ก่อนไหนวะ
จอดก่อนนะทุกคนเราต้องจอดรถแล้วจังหวะนี้ เพื่อนบอกว่ารถไปไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเปลืองน้ำมันค่ะเปลืองน้ำมันค่ะ
ทุกคนเรากำลังจะพาไปดูน้ำนะเว้ยเฮ้ยคนเยอะมากเลยนะทุกคน แถวนี้มันแบบนานๆน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันมาแบบ ตามฤดูทุกคนเราเห็นคน คนดูมีคนอ๋อไม่ใช่นั่นคือหุ่นไลกาอ๋อไม่ใช่นั่นคือหุ่นไลกา
ใช่ครับเนี่ยคนเยอะนะจ๊ะเราใช้เสียงดังไม่ได้
ใช่คนเยอะเราก็เลยจะไม่เสียงดัง เราก็ละ ช่วงนี้พูดไม่ค่อยถอกพูดไม่ค่อยถอกพูดไม่ค่อยถอก พูดไม่ค่อยแบบลิ้นมันพันกันนิดหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไป
เดินดูน้ำ
เดินดูน้ำที่จริงตอนนี้เรากำลังเหยียบน้ำแล้วทุกคนรู้ปะตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานการณ์น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงที่เราพูดถึงกันไปนะทุกคนคือข้างหลังโอ๊ยรถมาค่ะ รถมันก็จะเยอะนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องแอบถ่ายหน่อยเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดนะ นี่ทุกคนดูน้ำท่วม ซึ่งตอนนี้ข้างหน้ามันก็น้ำท่วมเดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูวิวกลับบ่ได้หรอ
เอาสตอปแล้วก็ถ่ายไหม
งั้น stop แล้วก็ถ่ายใหม่นี่ก็จะเป็นพี่ต่ายของเราต่ายของเราก็จะเดินเท่ๆ โอ๊ยหลีกจากกล้องหน่อยหนู ว้าวน้ำท่วม
เดี๋ยวเรามานั่งกันก่อนคุณแนมเนี่ยผมทรงสโปเดย์มันคนเคี้ยวตากลมนะดูดิ
ตอนนี้เราก็ทำการนั่งทำการได้ทำการแล้วดึงตอนนี้เราก็เลยนั่นชั่วโมงยังเหลือว่ารู้เรื่องแล้วสมือนี่เฟมกลับมาหนึ่งสองสาม <coughs> ตอนนี้เราก็ <coughs> บ่ว่าแล้วบ่ว่าอย่าว่าน้ำกล่องนะ <coughs> จะไม่พูดด้วยแล้วถ้าเธอยังเป็นแบบนี้อีก
กล้อง
กู ก็จะมีเด็กน้อยมาเล่นนงเล่นน้ำผู้ปกครองมาปีกหนอกปีกนิกพวกเราก็เลยมานงมานั่งมาลงมารอน้องดุย
คนบ้าคำสร้อย คำสร้อย108
ดึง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 
แต่ในกล้องมันยังดูสว่างเลยเนาะ
แมนแจงจางปางเลยอ่ะ
แต่ความจริงยังมืดเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆรอบข้างเรามันดูมันเหมือนเนาะ จริงทุกคนดูดิ
แต่ในกล้องมันสว่างมาก
นี่เห็นไหมมือเลย มันจำหนาเห่าหรือมันแจก
มืดเลยเหมือนไม่เคยมีไฟ